สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริตาเวชบุญ วันนี้มาแก้สอบเรื่องสมบัติคลื่น คะแนนเต็ม สี่สิบ ได้ สิบสอง แก้ แปด คะแนนค่ะ เริ่มต้นข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ หนึ่ง ถ้าความเร็วของคลื่นน้ำเท่ากับ หก เมตรต่อวินาที ขณะที่สันคลื่นที่หนึ่งและที่สี่ห่างกัน เจ็ดจุดสอง เมตร คลื่นนี้มีความถี่เท่าใด ข้อนี้ใช้สูตรการหาความถี่ โดยสูตรมีว่า ใช้สูตรหาความถี่จาก v เท่ากับ f lambda ย้ายข้างมาเป็น f เท่ากับ v ส่วน lambda แทนค่าลงไป ได้ ศูนย์จุดแปด ข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง ข้อที่สอง คลื่นมีความถี่ สามร้อย เฮิรตซ์ มีอัตราเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที จุดที่เฟสต่างกัน หนึ่งร้อยแปด องศาอยู่ห่างกัน เท่ากับกี่เมตร ข้อนี้ใช้สูตรการหาแลมดาจาก v เท่ากับ f แลมดา แล้วข้อนี้จะมีสูตรการหาเฟสด้วยนะครับ ข้อนี้หาเฟส โดยหาความยาวคลื่นก่อนนะคะ พอหาความยาวคลื่นเสร็จก็มาหาเฟส ข้อนี้ตอบ ข้อสามนะคะ ข้อต่อไป ในการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของคลื่น โดยใช้ถาดน้ำกับตัวกำเนิดคลื่น ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่หมุน สี่รอบต่อวินาที ถ้าคลื่นบนผิวน้ำเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว สิบสอง เซนติเมตรต่อวินาที จงหาความยาวคลื่นบนผิวน้ำที่เกิดขึ้น ข้อนี้เขาให้หาความยาวคลื่นนะคะ โดยใช้สูตรเหมือนข้อนี้เลยครับ ข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับ สามจุดศูนย์ จึงตอบข้อสอง ต่อไปข้อที่สี่ สี่ จงหาอัตราเร็วเสียงที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ โดยใช้สูตรการหาอุณหภูมิ ข้อนี้ใช้สูตร v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก t t นี่จะใช้ t ใหญ่หรือ t เล็กก็ได้นะคะ ส่วน สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก นี่เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ ศูนย์จุดหก คูณ ยี่สิบห้า องศา เท่ากับ สิบห้า องศานะคะ สามสามหนึ่ง บวก สิบห้า องศา เท่ากับ สามสี่หก ข้อนี้จึงตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ห้า แหล่งกำเนิดเสียงอันหนึ่ง สั่นด้วยความถี่ หกร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ วางไว้ในอากาศที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อยากทราบว่าคลื่นเสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนี้มีความยาวคลื่นยาวเท่ากับกี่เมตร ข้อนี้ใช้สูตรเหมือนข้อที่ผ่านมาเลยค่ะ แต่จะเพิ่มสูตรการหาความยาวคลื่นด้วย ข้อนี้หา v จาก สามสามหนึ่งบวก ศูนย์จุดหก t นะคะ ได้ v เท่ากับ สามร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาที และหาความยาวคลื่นโดยใช้สูตร v เท่ากับ fa f lambda นะคะ ได้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ m ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งค่ะ เอาไป ส่วนอัดกับส่วนอัดที่ติดกันของคลื่นเสียงในอากาศวัดได้ ศูนย์จุดห้า เมตร และแหล่งกำเนิดเสียงมีความถี่ หกร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ อยากทราบว่าอุณหภูมิของอากาศบริเวณนั้นเป็นเท่าใด ข้อนี้ใช้สูตรการหาอุณหภูมินะคะ ข้อนี้หา v จาก v เท่ากับ fa v เท่ากับ สามสี่ศูนย์ หรือ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที หา t จาก v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก t ย้ายข้าง t คูณอยู่ย้ายมาฝั่งนี้ จึงนำ v ลบ สามสามหนึ่ง หาร ศูนย์จุดหก ได้ สิบห้า องศา ข้อนี้ตอบ สอง ข้อต่อไป ข้อต่อมานะคะ เรือลำหนึ่งลอยนิ่งอยู่ในทะเลได้ส่งคลื่นสัญญาณเสียงลงไปในน้ำทะเลและได้รับสัญญาณเสียงนั้นกลับมาในเวลา ศูนย์จุดหก วินาที เมื่ออัตราเร็วของเสียงในน้ำทะเลมีค่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที ทะเล ณ บริเวณนี้ลึกกี่เมตร ข้อนี้ใช้สูตรเริ่มต้นก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ออกมาเท่านี้นะคะ s เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ข้อนี้ตอบ สาม ข้อต่อไปชายคนหนึ่งยืนอยู่ระหว่างผาสองแห่ง แล้วยิงปืนออกไปเขาได้ยินเสียงครั้งแรก ครั้งที่สอง เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งและห้าวินาทีนับจากเริ่มยิง จงหาระยะห่าง ระหว่างหน้าผาทั้งสอง ถ้าความเร็วเสียงในอากาศเป็น สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที ข้อนี้ใช้สูตรเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ แล้วจึงนำมาหาผลต่าง นี้ใช้สูตรเริ่มต้นโดยการย้ายข้างนะคะ เอส หนึ่ง เท่ากับ วี ที V คือ สามร้อยสี่สิบ เมตร T คือ หนึ่ง วินาที ไปกลับนะคะ แต่ถ้าแต่เขาอยากทราบแค่ไปอย่างเดียว จึงนำหนึ่งไปหารสองได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ สามร้อยสี่สิบคูณ ศูนย์จุดห้า ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ข้อที่สองเหมือนกันนะคะ อยากทราบแค่ไปอย่างเดียว สามร้อยสี่สิบคูณ สองจุดห้า ได้ แปดร้อยห้าสิบ เมตร นำ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง มาบวกกัน ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก แปดร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบ ข้อนี้ตอบ สอง ค่ะ ทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ และดิฉันขอจบคลิป การแก้เรื่อง การแก้สอบเรื่องสมบัติคลื่นเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ค่ะ <laughs>